อยู่ไหนเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เอา กินดีๆ ไอ้ของพี่กิ อย่าแย่งกันค่อยๆกิน ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็วขอมือมา ขอมือ โอ้ยพี่กิจะได้กินไหมเนี่ย อะไรเร็ว บ่ได้กินบ่ทันแท้ๆบาดนี้ เอาหยำเบิดกันเดี๋ยวให้พี่กิแบ่งพี่กิด้วย เว้ย เดี๋ยว มันมาทันใจติเดินเนี่ย กิอ่ะกิกิกิ กิทางนี้แล้วไป เอาเดี๋ยวกับซาซานั่น เอ้ยค่อยๆกิน รอก่อนรอก่อนรอก่อนยำดีๆบ่ต้องเลือก ค่อยๆเคี้ยวอืม อืม เอาดีๆเอาดีๆเออโอ้ อืม <coughs> เอ้ย ปลาก็รอกินข้าวอยู่นี่มาเดี๋ยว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  เราเบียกกัน เฮ็ดจังไดขวามือกันขวามือขวามือเลยทางนี้ขวามือขวามือกัน เนี่ยขวามือกันแล้วเนี่ยขวามือกัน ขวามือกันเนี่ยขวามือ ขวามือกันแล้ว ขวามือเออขวามือขวามือเอออ่ะ เอาไปเออนั่นแหละขวามือขวามือ ขวามือกัน ขวามือ เออ ขวามือกันขวามือขวามือ เออนั่นแหละขวามือ เออนั่นแหละกินให้หมดขวามือขวามือ เออนั่นแหละ ไปกินให้หมดบาดเนี่ยอืม เบิดแล้วเบิดแล้วเดี๋ยวจะกินอีกต้มเขาเยอะ ไปลงได้แล้วหนัก เออ ไปไปไปเดี๋ยวข้าวมาให้ปลากัน เอาเอาตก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  เดี๋ยว เอากินเป็นนั่นบ้านนี่ ปลาทูกินเป็นไหม มามามา เอาเร็วเร็วเร็ว ถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อนอึ๊บเออ มาเดี๋ยวจะป้อนข้าวปลากัน นี่ อ่ะ ขอมือกัน ขอมือ เออเอามือได้แล้ว เออ เจ๊ ขอมือ ขอมือกันเออ เอาเลยเจ๊ แบ่งกันแบ่งกันปันกัน ขอมือขอมือขอมือดีๆ ขอมือ เออ ไปเดี๋ยวรอ รอ รอ ขอมือ เออไป เดี๋ยวกี้รอ เออ ไปหมดแล้วเรียบร้อย หมด ทีนี้ก็เป็นของปลาแล้วบัดเนี่ย กินไหมเนี่ย อ่ะนี่ปลา ต้องเบิ่งด้วยปลาให้กินอาหารปลา เดี๋ยวให้ข้าวปลากันเด้อ เดี๋ยวค่อยกินข้าวต้มไว้อยู่ มันยังไม่เย็น ไป นางไม่กินข้าวปลานางกวน เดี๋ยว เดี๋ยวมันขวามือมันมามีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน ปลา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 โอ้ยปลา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 มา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  มาลงลงลงก่อนลงลงลงก่อนไป ไปโอ้ย หิวปนติเดียวเนี่ย โอเค ไปแล้วพี่ๆทุกท่าน